ไปกันน้องเลย กินข้าวอิ่มแล้วก็ได้เนาะ จาน ขยงขยะ ทุกคนมานุ้ยแม่บรรเลงเลย นุ้ยน้อยก็มา นะคะท่านได้ล้างเลยพี่น้องมาล้างมาจัดการก่อนนะ นะคะ คนนะจัดการไปแล้วรอบนึงนะคะ ทุกคนนะ เธอก็มาเฮ็ดกินอีกคือเก่า ก็ได้ล้างอีกนี่ได้หมดทุกคนหมดหมด หมดน้อยขึ้นแล้วพี่น้องหมดน้อยขึ้นมาแล้ว ถ้าเรา บ่จัดการบ่ล้างเอาอีกแล้วหมดก็ได้นะทุกคนหมดหลายหลาย อ่าหมดหลายแห้งเอาไข่ไว้ก่อนทุกคนเอาไข่ไว้ในตู้ในอย่างก่อนเด้อ นะ ขออนุญาตเปิดไฟแป๊บหนึ่งนะคะทุกท่าน ไฟก่อน นะคะ ถ้วยถ้วยกับอันมีด แดดดีทุกคนค่ะ แดดดีมากเลยนะคะ สมุยของเฮาก็ได้แดด สุดยอด อลังการ ดีคือกันล่ะพี่น้องแดดมากก็ได้ ถ้าฝนตกก็บ่ไหวอีกละ นะ เอาบัดนี้มาล้างทุกคนค่ะล้างซะก่อนเนาะ ค่ะขออนุญาตวางนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะคะสาวเดือนบ่ได้เอาแนวมาตั้งอ่า โทรศัพท์เด้อ จวดก่อนจะจวดก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยจวดก่อน ฟ้าว ฟ้าวล้างมอ่ามดมดขึ้นมาละลายละ มดน้อย กัดละคันนะทุกคนนะ กัดแล้วก็คันแล้วเป็นผื่นแล้วที่นี่ สาวเดือนจัดการก่อนเมียนก่อน แม่บ้านแม่เรือนเข้าโหมดเบิดมือ โหมดแม่บงแม่บ้าน แบบนี้แหละพี่น้องก็ชีวิตประจำวัน สาวเดือนซุมื้อก็ได้ได้ล้างตลอดนะพี่น้อง เมียนตลอดครัวเพราะว่ามัน ครัวน้อยทุกคนครัวน้อย ลูกสาวลางเทื่อก็ล้าง ช่วยแม่อยู่แต่ว่าก็สิบ่ได้มา เฮ็ดคือแม่บ่อยเพราะแม่ก็ทำคลิปทำหยังเนาะ เพิ่นออกมาเฮ็ดกับคงกับข้าวเพิ่นก็ล้างนะ ฟ้าใสก็ได้ เฮ็ดกับข้าวอิ่มแล้วเพิ่นก็ล้างไปของเพิ่น นะคะของสาวเดือนนี่ส่วนมาก ของพ่อใหญ่นุ้ยน้อยแน่สาวเดือนแน่ล่ะ แต่ว่าฟ้าใสเพิ่นออกมาเพิ่นก็เฮ็ดเองล้างเองเมี้ยนเองเรียบร้อยเพิ่นก็เข้าไป พักผ่อนเพิ่นเนาะ อ่า ล้างแก้วค่ะแก้วแก้ว ใส่เปลืองพี่น้องเอ้ยใส่เปลืองแก้วก็ได้ สี่ใบห้าใบนำไป ล้างแก้วก็เบิดมือ แก้วก็ได้พอแก้ว ล้างอยู่เบิดมือแก้วก็ได้ ใหญ่มาเข้าห้องน้ำแล้ว อ้าวล้างหม้อกระทะน้อยๆเลยคน เพิ่นมาเฮ็ดต้มมาม่าใส่ไข่นะทุกคนค่ะ กินไปแล้วรอบนึงมาเฮ็ดอีกล่ะบัดนี้รอบนี้ใส่ไข่แม่ก็ซดน้ำหั่นล่ะ เพิ่นใส่ไข่สามหน่วยสาวเดือนก็เลยซดไข่น้ำเพิ่น อ่าก็แซ่บอยู่กินร้อนๆ กินร้อนๆก็แซ่บอยู่ละทุกคนค่ะ กินนั่น ต้มมาม่าแล้วก็มากินแตงโมนะคะ อ่ะ ลงกระทงหม้อกระทะ ล้างไป เรียบร้อยนะจ๊ะ เรียบร้อยนะ เรียบร้อยในสะเดือนนั้น เสร็จก่อนเด้อพี่น้อง น้ำมันกระเด็นละ เสร็จล้างผ้าขนหนู ผ้าขนหนูน้อยผ้าขี้ริ้ว อ่ะเรียบร้อยเสร็จอีกรอบนึงหมด โอ้ยหมดหลายแห้ง อ้าวเรียบร้อยทุกคนค่ะเรียบร้อยนะคะ นะคะคลิปนี้ก็ได้เนาะพี่น้องนะคะโอ้จวดขนาดเลยคลิปนี้ก็จวดแห้ง เอาวันนี้สาวเดือนลาพี่แล้วน้องไปก่อนคลิปนี้ก็ได้เนาะพี่น้องจวดแม่บ้านสายจวดอยู่แล้วพี่น้อง อ่ะก่อนอื่นก็เอาน้ำใส่กาก่อนเด้อเป็นพี่น้องเลยแป๊บนึงพี่น้องจ้ะ เอาน้ำใส่กาต้มน้ำอุ่นกินก่อนพี่น้องนะ ก่อนสิไปใส่มาใส่ก็ได้ต้มข้างหม้อไว้ก่อนเนาะ เพราะสาวเดือนกินน้ำอุ่นทุกคนนะไม่ค่อยกินน้ำเย็นปานใด พอ อ่ะเรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อย เอามาเดี๋ยวสาวเดือนลาพี่และน้องไปก่อนพบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ